4 เรื่องควรรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือด อย่าเพิ่งกินยาลดไขมันในเลือดถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ควรต้องรู้ค่ะ เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้แนะนำเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเลือดค่ะ รับประทานยาลดไขมัน ควรต้องรู้เรื่องนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติร่างกายของเราจะมีไขมัน2ชนิดค่ะ คือ 1. คอเลสเตอรอลปกติมีค่าต่ำกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ 2. ไตรกลีเซอไรด์ปกติมีค่าต่ำกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่หลายคนมีไขมันในเลือดสูงเกินค่าปกตินี้ค่ะ แพทย์จึงให้รับประทานยาเพื่อลดไขมันในเส้นเลือดให้อยู่ระดับปกตินี้ค่ะ ฉะนั้นยาลดไขมันในเส้นเลือดนี้หลายคนอาจต้องกินยานี้เป็นประจำ ต่อเนื่องยาวนานหลายปีจึงกังวลว่ายาลดไขมันจะส่งผลทำให้ไตเสื่อมไตวายหรือไม่ หรือจะหยุดยาได้ไหมหรือกินยาแล้วมีผลข้างเคียงจะแก้ไขอย่างไร วันนี้จึงแนะนำเรื่องยาลดไขมันในเลือดให้ทุกท่านทราบค่ะ เรื่องนี้ดี มีประโยชน์ขอกราบทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ ยาลดไขมัน เรื่องควรต้องรู้มีดังนี้คือข้อที่ 1 ยาลดไขมันไม่ทำให้ไตเสื่อมค่ะ หลายคนรับประทานยาลดไขมันเป็นประจำต่อเนื่องยาวนานหลายปีจึงกังวลกับผลข้างเคียงค่ะ ขอเรียนทุกท่านว่า ยาลดไขมัน เป็นยากลุ่มสแตติน จากการศึกษาวิจัยพบว่ายาลดไขมัน ไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมค่ะ เพราะยากลุ่มสแตตินขับออกไปทางไตแค่เพียง 15% เท่านั้นค่ะ จึงไม่ทำให้ไตเสื่อมค่ะ จึงไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราไม่รับประทานยาลดไขมันนานๆ โดยปล่อยให้ร่างกายเรามีไขมันหรือมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากๆเป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เร็วกว่าคนปกติซะอีกด้วยนะคะ ฉะนั้นทุกท่านให้รับประทานยาลดไขมัน ตามที่คุณหมอสั่งมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องไตเสื่อมไตวายอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คือข้อที่ 2 ยาลดไขมันช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ค่ะ หลายคนคิดว่า ยาลดไขมันมีสรรพคุณเพียงแค่ลดไขมันในเลือดได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่จากข้อมูลการศึกษาพบว่ายาลดไขมันในเส้นเลือดมีสรรพคุณหลายอย่างค่ะ คือลดไขมันตัวเลวในเส้นเลือดได้แล้ว และยังช่วยเพิ่มไขมันตัวดีในเส้นเลือดให้ร่างกายเราได้อีกด้วย นั่นคือ HDL ค่ะ และยาลดไขมันในเส้นเลือดยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบของเส้นเลือดช่วยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ดีมากๆเลยอีกด้วยนะคะ ทุกท่าน ฉะนั้นหลายคนจึงสงสัยว่าทำไมตนเองไขมันในเลือดไม่ได้สูงเลยค่ะ แต่ทำไมคุณหมอจึงจ่ายยาลดไขมันมาให้ค่ะ นั่นก็เพราะบางคนมีโรคประจำตัวเยอะแยะหลายโรคค่ะ ได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโรคไขมันหรือโรคไตหรือโรคตับต่างๆ ซึ่งมีความเสี่ยงจะเกิดโรคหัวใจในอนาคตได้ค่ะ ฉะนั้นการรับประทานยาลดไขมันจึงเป็นการช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คือข้อที่ 3 ยาลดไขมันทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ เนื่องจากว่าผลข้างเคียงของการรับประทานยาลดไขมันในกลุ่มสแตตินนี้นะคะ มีโอกาสทำให้ปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อาจเป็นบางคนเท่านั้นค่ะ ที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อและไม่ใช่เรื่องอันตรายใดๆค่ะ เพราะไม่ใช่ว่าจะปวดกล้ามเนื้อตลอดไปค่ะ คือเมื่อหยุดยาลดไขมันแล้วอาการปวดก็จะหายไปได้เองค่ะ ฉะนั้นถ้าเรารับประทานยาแล้วมีอาการปวดกล้ามเนื้อก็ให้รีบ กลับไปหาคุณหมอค่ะ เพราะคุณหมอก็อาจจะพิจารณาลดปริมาณยาลดลงได้ค่ะ และขอบอกว่าในปัจจุบันนี้มียาลดไขมันในกลุ่มสแตตินตัวอื่นมีอีกหลายตัวนะคะ คือคุณหมออาจพิจารณาเปลี่ยนชนิดยาเป็นตัวอื่น ให้แทนซึ่งมีหลายชนิดค่ะ เป็นยาลดไขมันได้ดีเหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเปลี่ยนยาอาการปวดกล้ามเนื้อก็จะหายไปได้เองค่ะ ต่อไปนะคะ คือข้อที่ 4 ยาลดไขมัน สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ หลายคนกังวลค่ะ กลัวว่าอาจต้องรับประทานยาลดไขมันไปตลอดชีวิต ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดค่ะ เพราะเราสามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ คือเมื่อรับประทานยาลดไขมัน ร่วมกับควบคุมอาหารและออกกำลังกายด้วยก็จะทำให้ไขมันในเลือดของเราลดลงลดลงได้เรื่อยๆนะคะ พอไปติดตามอาการกับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะค่อยๆลดยา ลดไขมัน ลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ คืออาจเหลือเพียงรับประทานวันละ1เม็ดหรือครึ่งเม็ดต่อ1วันค่ะ และก็สามารถหยุดยาได้เป็นลำดับลำดับต่อไปได้ค่ะทุกท่าน แต่ขอบอกนะคะว่าเมื่อคุณหมอให้หยุดยาแล้วก็ต้องติดตามอาการหรือติดตามผลเลือดกับคุณหมอต่อไปอีกนะคะ คือทุก3เดือนหรือ6เดือนค่ะ เพื่อเจาะเลือดตรวจดูผลเลือดทุกๆระยะค่ะ ดูซ้ำว่าระดับไขมันในเลือดเป็นอย่างไรค่ะ คือเมื่อผลเลือดพบว่าไขมันในเลือดไม่สูง ก็หยุดยาต่อไปอีกได้ค่ะ แต่ตรงกันข้ามเมื่อผลเลือดพบว่าไขมันในเลือดพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นมาอีกก็ต้องรับประทานยาลดไขมันต่อไปอีกค่ะ แต่สำหรับผู้เป็นโรคหัวใจขาดเลือดและผู้เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ซึ่งสองกลุ่มโรคนี้จะไม่สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ เพราะอย่างที่กล่าวมาแล้วว่ายาลดไขมันไม่ได้มีฤทธิ์เพียงแค่ลดไขมันได้อย่างเดียว แต่ยาลดไขมันยังช่วยป้องกันกลับมาเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้อีกด้วยค่ะ ฉะนั้นผู้เป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆจึงไม่สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ สรุปนะคะ ที่กล่าวมานี้คือ4เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับยาลดไขมัน สรุป ข้อที่ 1 ยาลดไขมันไม่ทำให้ไตเสื่อมค่ะ ข้อที่ 2 ยาลดไขมันป้องกันโรคหัวใจได้ค่ะ ข้อที่ 3 ยาลดไขมันมีผลข้างเคียงคือปวดกล้ามเนื้อค่ะ แต่สามารถหยุดยาลดยาหรือปรับเปลี่ยนยาแทนได้ค่ะ ข้อที่ 4 สามารถหยุดยาลดไขมันได้ เมื่อไขมันในเลือดของเราลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ยกเว้นคนเป็นโรคหัวใจและโรคเส้นเลือดสมองเท่านั้นค่ะ ที่ไม่สามารถหยุดยาลดไขมันค่ะ อย่างไรก็ตามทุกท่านเราต้องไม่ลืม ควบคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ทุกท่านจะช่วยทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีแข็งแรงและไขมันในเลือดไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ปกติดีขึ้นมาได้ค่ะ ท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะ ทุกท่านกราบ สาธุค่ะ ท้ายนี้ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาด้วยเทินนะคะ กราบ สาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ